อบอุ่นมาก ลุงเคนเปิดบ้านต้อนรับสายฟ้า-พายุ เอบิเกล รักมากเหมือนลูกแท้ๆ ลุงเคนเปิดบ้านต้อนรับลูกสาว ทำอะไรก็ดูน่ารักน่าเอ็นดูไปหมดเลยค่ะ สำหรับน้องเอบิเกล ทายาทหมื่นล้านแห่งบ้านรังสีสิงห์พิพัฒน์ ลูกสาวคนเล็กของซุปตาชมพู่อารยา และนักธุรกิจหนุ่มน็อตวิสรุต ซึ่งใครได้อยู่ใกล้ก็โดนตกไปเต็มๆ ไม่เว้นแม้แต่ครอบครัวเคนธีรเดชและหน่อยบุษกร ที่ล่าสุดเปิดบ้านต้อนรับคู่แฝดสายฟ้า-พายุ และน้องสาวเอบิเกล งานนี้ลุงป้าแฮปปี้กว่าใครมีเด็กๆมาเล่นเต็มบ้าน โดยเฉพาะลุงเคนเสียงสองเสียงสามก็มา อบอุ่นน่ารักกันมากๆ พร้อมระบุด้วยว่ากิจกรรมวันศุกร์สนุกสุดๆทุกคน จะเป็นกิจกรรมที่สนุกสุดเหวี่ยงแค่ไหนไปรับชมพร้อมๆกันเลยจ้า